เออสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ปู่สำทำเกษตรนะครับ เอฟ
ครับ
วันนี้พ่อได้อะไร
ซี
ทอด
ปลาบู
ทอด ทอดทอด ทอด
ชูหน่อย ชูช้าๆชูช้าๆอ่าอีกอีกปลาหนึ่งปลาขาวๆเนี่ย
ปลาโลด ปลาตะเพียน
เนี่ย ปลาตะเพียน โอ้
อืม
เด็กๆขอแม่จะทอดนะฮะวันนี้
อ่า
ไป
ทอด
เด็กๆ โอ้โห วันนี้ฝนตกนะครับ เอฟ ซี ฝนตกตั้งแต่เช้าเลย เมื่อคืนนี้ตกแรงมาก ตกแรงแรงมากๆเลย คือ เสียงคืนฝนตกหนักไหม น้ำที่นาเป็นยังไงบ้างพ่อ ที่นา
เมื่อคืนนี้ฝน
เช้านี้
ฝนตกหนักเมื่อน้ำเมื่อคืนนี้ก็เหมือนกับคืนวานนี้
อืม
คืนก่อนนี้
ฝน
พอๆกันแต่ไม่หนักมาก
ฝนตก แต่น้ำไม่แรงบ่
ไม่แรง
อ๋อ เพราะว่า เพราะว่าน้ำน้ำที่นาน่ะ คือเป็นน้ำที่ควบคุมจากอ่างเนาะ
ปล่อย
ปล่อยน้ำจากอ่างมา
ปล่อยออก เมื่อวานนี้พ่อก็ปล่อยออกเมื่อก่อนก็ปล่อย
คือถ้าถ้าเราไม่ไปปล่อยน้ำเนี่ยเนาะ
มันก็จะล้น
ไม่ได้มันจะล้นมันล้นแรงเกินไป
ล้นล้นแรง
พ่อคือพ่อเนี่ยเป็นคนดูแลฝายน้ำล้นนี่มากี่ปีละ
ตั้งแต่ปีทำเนี่ยแต่ปีสี่สี่ห้า
สี่ห้าตอนนี้หก หกเจ็ด
สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบปี ยี่สิบกว่าปี
วันนี้ฝนตกครับ เอฟ ซี มาที่บ้านไร่ริมทาน ว่ามาแต่เช้าทุกวัน ปู่สำก็จะมาทุกวัน มาดูบ้านไร่ริมทานครับผม วันนี้ก็อากาศเช้าๆออกมาที่บ้านไร่ริมทานนะครับ มาดูวิวสวยๆจาก ดูป่าข้าว แล้วก็มาดู ที่นาที่สวนบ้านไร่ริมทานนะครับ ก็อยากจะมาคุยกับ เอฟ ซี ว่า ในการที่ขณะนี้ เพราะว่า ฝนก็ตก จะไปไหนก็ยากนะครับแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เอฟ ซี น้ำที่ อำนาจเจริญนี้จะไม่ท่วมที่ของปู่สำนะเพราะว่าที่ของปู่สำอยู่เหนือ คลองนั้นประมาณสามเมตร มีแต่ตันน้ำตกน้ำกั้นฝายนี้จึงน้ำถึงเข้ามาได้ ปกติแล้วถ้าเราเปิดออกหมดน้ำก็จะแห้งนะครับในตามสระตามนี้ นี่ก็มาคิดดูว่าจะมาคุยกับ เอฟ ซี นิดนึง ว่าเป็นไงถึงมาอยู่ที่บ้านริมทานอ่าตัวในความคิดที่ว่าจะมา ตอนแรก <coughs> จะมาทำ เป็นบ้านเรือนไทยจะเป็นให้ ลูกๆมาทำร้านอาหารนะ ผมทำไว้ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับว่าอยากจะให้ลูกมาทำ คิดคิดให้ลูกมาทำเตรียมอะไรล้อล้อเกวียน ก็เอามา สิ่งต่างๆที่มาทำนี้ก็มาปรับปรุงนิดหน่อยก็เป็นบ้านเรือนไทยได้นะครับ ก็เหมือนกับว่าอยากจะทำไปเรื่อยเพราะว่าชีวิตผมแต่เด็กนะ ก็เป็นเด็กที่ ยากจน นะก็เหมือนกับคุณแม่นะ ก็ย่าหน่อยก็เหมือนกันในเหมือนชีวิตแบบคล้ายๆกัน เพราะว่าตอนเป็นเด็กนะผมก็เป็นแบบคล้ายๆกับย่าหน่อยเพราะว่า ตื่นเช้ามาก็ไป นากับพ่อ ออกเรียนป สี่มาก็ไปไถนา แต่ความคิดนั้นมันมันตรงที่ว่าเรายากจน เราทำยังไงถึงจะ มีอยู่พอกินได้ ก็ไปกินหาเช้ากินค่ำ พ่อแม่ก็ยากจน ไม่รู้ทำลูกก็เยอะลูก พ่อแม่ก็แปดคน วันนี้ฝนตก ฝนตก บ้านไร่ริมทานนี้ส่วนมากมี ตีนเกวียนเยอะนะ ก็เราก็ เป็นคนอีสานชอบอีสานชอบปูชอบปลา ชอบหาอยู่หากิน ก็มีความคิดที่จะสร้าง การงานบ้านไร่ริมทานนี้ผมก็จะสร้างเป็น ขุดเป็นบ่อสระเลี้ยงปลา เลี้ยงทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะทั้งปลาทั้งไก่ทั้งหมูทั้ง นี่ มันก็เยอะอยู่ ก็จะขุดเป็นร่องละ แต่น้ำเอาง่ายครับ เอฟ ซี น้ำนี้เวลาดักฝายอ่ะน้ำจะเข้ามาเลย นะ เวลาเราเราเปิดน้ำออกก็ออก ออกทางโน้น นะด้านท้าย เป็น น้ำเข้ามากก็ออกมากเพราะว่าตอนน้ำออกก็เป็นท่อ หกสิบ สามตัว นะ เอฟ ซี เพราะว่า ตรงที่มี วัชพืชก็เอาออกน้ำก็จะไหล ดูกิ่งเกียน ถ้าเป็นเกียนอีสานเรานี่มันจะมีสิบหกกำมีสี่เกียบมีสี่กีบนะ ถ้าเป็นของภาคเหนือมันจะมีดุมและเป็นล้อมีสี่สี่กรัม ก็อยากจะทำสวนเหมือนแม่นกนะที่บ้านไร่ภูหลวงบ้านไร่ภูหลวงอ่ะ เห็นแกทำสวย ก็ดูแกทำทุกวัน สวยจริงๆก็นี่แหละครับ เอฟ ซี บ้านไร่ริมธารผมสร้างไว้ เพื่อ ให้ลูก มาทำคิดว่าจะทำร้านอาหารนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็พอดี เมเดกลับมาแล้วก็ดีใจ ก็อยากจะให้เมเดนี่ทำต่อ ของพ่อพ่อก็จะเป็นคนดูแลแล้วก็จะรักษาให้ เพราะว่า คนอื่นเขาก็มีธุระอย่างอื่นนะครับอย่างผอ.วิทยาก็ ติดภาระเหมือนกัน ก็คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ติดตาม
แนะนำอาหารนะคะวันนี้ที่คุณพ่อไปหามา จากที่นาเนาะ ก็ได้ปลา ได้ปลามาเมื่อเช้านี่
โอ้มีไข่ด้วยเหรอแม่
นี่แหละมีไข่ด้วยนี่
โอ้
ปลาตะเพียน ปลาบู
เอาเลย
ปลาโหลด
อ๋อ
แล้วก็ตำแตง
เอามาทอด
อาหารหลักของเรา ที่มีไว้ประจำบ้าน
อันไหนตำแตงแม่
นี่ตำแตงนี่
อ๋อตำแตงอยู่นี่
ตำทั่ว
ตำแตงนี่แล้วก็ น้ำพริก
อืม
น้ำพริกใส่หอมธรรมดานี่แหละแล้วก็นี่หมกปลาหมกปลา หมกปลาดุกน้อยที่มาแต่นา เช่นกัน แล้วก็จะกลับไปด้วย ลวกผัก ขาดไม่ได้เราก็ต้องมีผักเนาะ
อืม เป็นอาหารที่
แค่นี้แหละเอฟ ซี เป็นอาหารเช้าวันนี้
พ่อไปหามาเมื่อเช้านะ
ยามตกเช้านี้
พยายามส่ง
เป็นไงฝนตกหนัก
ฝนตกแรงก็ก็ไม่แรงเท่าไหร่เพราะว่าพ่อเปิดน้ำไว้แล้ว
อ๋อ
เปิดน้ำ
มามี
ทิ้งไปแล้ว
ไปกินทอดปลาหลด
ก็
ใช่
ปลาโรสด
ชอบกิน ชอบกินปลาหลดตั้งแต่ตอนที่ เคยไป บ้านแม่บ้านเบาหอม
ๆอืม
แล้วก็ได้ไปกินปลาหลดแห้ง อืมตอนนั้นก็ชอบมาเลย
อืม
เฮ้ยไม่ใช่ดิปลาปลาหลดสดนั่นแหละ